ตอนนี้นะครับ เป็นวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 6 โมง 51 นาที ก็งงว่าทำไมระบบเข้าได้ปกติ ดูยอดเงิน ก็ขึ้น 19,000 แต่มันขึ้นวงเล็บจำนวนที่แช่แข็ง 0 หน้าแรกเติมเงิน เติมเงินเนี่ยจะไม่มีเกตเวย์แล้ว ทีนี้มาดูงาน อันนี้ก็คืออย่างที่ว่าชื่อผมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูยอดเงินนะครับว่า <coughs> มันจะเป็นยังไงเนาะ ดูคลิปได้จนจบนะครับ ตั้งแต่เริ่มจนจบ จนจบก็คือทำงานจบแหละ ดูว่า 60 งานแต่ละงานน่ะงานละกี่บาทนะครับ ก็ตอนนี้บางคนก็บอกว่าระบบปรับปรุงเนาะ คือถ้าทำงานได้ก็ถือว่าคุ้มเงินที่ลงไปนะครับ ถึงตอนนี้จะถอนไม่ได้นะ ระบบกำลังปรับปรุง แต่ว่าถ้าทำงานแล้วอย่างน้อยเห็นยอดเงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันก็ยังมีความสุข มันยังมีความสุขไปอีกแบบนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ยังรู้สึกว่า ไม่หายเหงา รู้สึกว่าไม่เหงาอ่ะ มันยังได้จับได้กดแล้วรู้สึกว่าเงินมันเยอะขึ้นนะครับ รู้สึกว่าหายเหงาสิใช่ไหมรู้สึกว่าหายเหงาได้กลับมากดอีกรอบนึงอย่างเงี้ย แล้วมันกดได้อ่ะ มันเป็นอะไรที่มันอย่างนี้มันก็สนุกไปอีกแบบอ่ะ แต่ไม่รู้ระบบถอนมันจะกลับมาดีตอนไหน แต่คือถ้าอย่างน้อย กดแล้วมันยังทำงานได้ มันก็คือมีความหวังแล้ว เวลาก็ไปเรื่อยๆนะครับ ตามข้างบนนั่นเลย คิดว่าเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วครับ ก็จะได้เห็นจริงๆเลยว่าทุกงานที่กดเนี่ยกี่บาท เนาะ 38 บาท 27 งาน 337 แล้ว เมื่อกี้ 28 งาน ขาดอีก 2 บาทก็จะ 300 อ่ะ เมื่อกี้ 26 งานเนาะ 26 งานขาดอีก 2 บาทจะ 300 แต่พองานที่ 27 ได้ 38 บาททะลุเลย เรามาดูว่าวันนี้จะได้กี่บาทนะครับ เมื่อวานนี้ได้ 690 บาทประมาณนี้มั้ง เนี่ย 30 งานมันเกิน 350 บาทแล้วอะ รายได้วันนี้เนี่ย 30 งาน 366 บาท จุด21 สตางค์ ยังไงวันนี้นี่ <coughs> 66 อะ <coughs> 366 อะ มันก็ต้อง 712 ขึ้นนะป่ะ ถ้าทำครบ 30 งานอะ แต่ในข้อความอินโดนีเซียนี่คือถอนเงินได้ปกตินะครับ ที่เขาส่งในกลุ่มไลน์อ่ะ 40 งาน 477 บาท นั่น 8 บาททะลุ 500 แล้ว กด 43 งาน 502 บาท ตอนนี้เป็น 19,500 แล้ว เดี๋ยวต้องเป็น 19,700 อยู่แล้วล่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องทะลุ 700 เอาละงานที่ 50 จะเกิน 6 บาทไหม 594 บาทแล้ว อ๋อ เกือบ 600 599.77 สตางค์นะ 599 บาทจุด77 สตางค์ขาดอีก 33 สตางค์จะเป็น 600 บาท มาดูอีก 10 งาน จะทะลุ 700 บาทไหม ทำงานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปกดเช็คอินเลยนะครับ <coughs> เพื่อให้ได้เงินสัปดาห์ละ28 บาท ฟรีๆ 670 แล้ว <coughs> อีก 4 งาน 9 บาท เอ๊ะ <coughs> อ้าวนั่นไง 695 บาท 99 สตางค์ ขาดอีกสตางค์เดียวจะเป็น 696 บาท งานนี้ยังไงก็ต้องเกิน 4 บาทอยู่ละ 696 อ่ะ ขาดอีกสตางค์เดียวจะ 696 เห็นไหม 33 ว่าแล้วทะลุ 700 ล้านเปอร์เซ็นต์ 60 งานครบพอดี 729 บาท 49 สตางค์ โอเค วันนี้ <coughs> วันนี้กด 60 งานครบแล้ว ได้เงิน 729 บาท 49 สตางค์เนาะ ก็ 19,743 บาท 19,743 บาท ประมาณ 19,200 อ่ะ ถ้า 19,200 อย่างเงินต้นวันนี้ก็สตาร์ทได้เงินวันละ 729 แน่นอน ทีนี้เราจะออกไปข้างนอกนะครับ 19,743 แล้วยอด ยังไงก็ทะลุ 20,000 อ่ะ พอเรากอกลับมุมซ้ายบน อ่ะ เราคลิกเข้าไปตลาดให้ดูก่อน คลิกเข้าไปตลาดให้ดู กดมุมซ้ายบนย้อนกลับ ลูกศรซ้าย แล้วก็พอมาหน้านี้ปั๊บ กลับมากดงานได้เหมือนเดิมนะครับ ดูเราก็ดูมุมขวาของฉัน แล้วเรากดพอมุมขวามุมขวาล่างของฉัน กดเป็นสีฟ้าเสร็จ เราก็มาคลิกมุมขวาบน มันจะขึ้นว่าลงชื่อเข้าใช้สำเร็จยืนยันนะครับ <coughs> ทีนี้ วันที่ 1 เราเช็คอินเราจะได้บาทหนึ่งวันที่ 2 ได้ 2 บาท ได้ 3 บาท 4 บาท 5 บาท 7 บาทตามวัน ถ้าเราเช็คอินทุกวันครบ 7 วัน เราจะได้เงินทั้งหมด 28 บาทฟรีๆเนาะแต่ถ้าวันไหนเราเช็คถึงวันที่ 3 วันที่ 4 ทำงาน แล้วเราออกระบบ วันที่ 4 ทำงานปั๊บทำงานเสร็จออกระบบ แล้วลืมเช็คอินกลับเข้ามาใหม่แล้วเช็คอินไม่ทันแล้ว มันจะกลับมาเริ่มอันที่ 1 ใหม่ซ้ายมือแบบนี้นะครับ ดังนั้นทำงานเสร็จต้องเช็คอินทุกวัน ยอดเงิน 19,744 บาทเนาะ 19,744 บาท ก็เข้าสู่ระบบมุมขวาบน ออกจากระบบเช็คอินเรียบร้อย ทีนี้ เราเอาใหม่นะ1คือเข้าตะกร้า อ่ะเราจะเริ่มก่อนอ่ะของฉัน ทีนี้เวลาเราเข้าระบบมาปั๊บเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าแรกก่อนเนาะ เวลาเราเข้าระบบมันจะอยู่มุมซ้ายล่างหน้าแรก คลิกเติมเงินตรงกลาง นะครับ คลิกคำว่าเติมเงินตรงกลางจะเหลือแต่สแกนเพย์ คลิกมุมซ้ายออก ไหนคลิกถอนเงินสิ จำนวนเงินแบงก์ธนาคารการถอนขั้นต่ำ โอเค จิ้มตัวเลขไปถอนกี่บาท จากนั้นก็มากดแบงค์ที่เราผูกไว้แล้วเราก็จิ้มไปที่สีฟ้า นะครับ มันก็จะได้ทั้งจำนวนเงินแล้วก็โปรดเลือกบัตรธนาคารแล้วก็กดถอนเงินมันจะขึ้นคำว่า success นะครับ ทีนี้มุมซ้ายบนออก ถอนเงินรู้ละเติมเงินก็ <coughs> รู้ละ ใช้วิธีสแกนเพย์เนาะ หรือเติมเงินด้วยบัตรธนาคาร ออกนะครับคือการเติมเงินเกตเวย์มันหายนะ มันเปลี่ยนมาเป็นเติมเงินด้วยบัตรธนาคารแทน เดี๋ยวรอดูต่อไป แต่ถ้าระบบยังอยู่ให้กดอย่างน้อยมันก็ ไม่เหงามือนะครับ ฝ่ายบริการลูกค้าครับ จะมี เติมเงินเนี่ยก็กดเข้าไปเป็นเพื่อนในไลน์ เราก็จะสามารถคุยเรื่องการเติมเงินได้เชี่ยวชาญด้านสวัสดิการก็หมายถึงว่าทำงานครบกี่วันได้เงินกี่บาทจิ้มเข้าไปขอได้ นะครับฝ่ายสวัสดิการคือเป็นเงินพิเศษ ส่วน ตะกร้าตรงกลางช้อปปิ้งกดเข้าไป ก็จะเป็นยอดเงินของเราอยู่หลักหมื่นแล้วก็มาจิ้มไอ้ตรงที่สว่างเนี่ยจำนวน10,000 บาทขึ้นส่วนลด 3.5% จิ้มเข้าไปเลย วันนี้ผมทำงานได้ทั้งหมด60งาน729 บาท 49 สตางค์ ทำครบ60งานได้700กว่าบาทยอดเงิน 19,744 บาท จุด32 สตางค์ เมื่อกี้กดงานให้ดูละที่ว่าเริ่มการสั่งซื้อออกเลยมุมซ้ายบน ทำงานเสร็จมุมซ้ายบน เสร็จแล้วเราก็ไปต่อที่หน้ามุมขวาล่างของฉัน คลิกให้เป็นสีฟ้าเราเข้าไปเซ็นชื่อเป็นแล้วเนาะ เซ็นชื่ออย่างนี้ มุมซ้ายออก เนาะเซ็นชื่อเสร็จแล้วก็ออก ทีนี้เราลองมาดู ยอดเงิน หน้านี้ 19,744.32 บาทจำนวนที่แช่แข็ง กดซ้าย ออก รายละเอียด เนี่ยบันทึกเติมเงิน เติมไปจนถึง 3,000 ใช่ไหม แล้วก็รูดขึ้น ก็ 3,000 ปั๊บ 4,000 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 10,000 11,000 12,000 100 200 300 บาท 12,300 บาทนั่นเอง การถอนเงินของผมจะอยู่ที่ 600 บาท 700 บาท เนาะ เนี่ยการเติมเงินเนี่ย 2,000 บวก 2,000 บวก 2,000 เป็น 6,000 6,000 เสร็จ 7,000 8,000 9,000 เห็นไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9,000 100 200 9,200อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รูดจากด้านบนก่อน <coughs> ผมเติมเงินไปดูนะ 3,000 4,000 5,000 5,000 เนาะ 3,000 บวก 2,000 เป็น 5,000 6 7 8 9 10 11 12 เนี่ย หลักพันนะ 12,000 ละ 100 200 ดันขึ้นอีกนิดนึง แล้วก็ 300 สุดแล้ว เห็นไหม นี่คือผมเติมเงินไป 12,300 บาท <coughs> บวกอีกรอบนะ 3,000 4,000 5,000 แล้วก็ 6 7 8 9 10 11 12 12,000 100 200 แล้วก็รูดอีกอันหนึ่ง 12,300 บาทนะครับ ผมเติมเงินไป 600 700 เนาะ นี่คือถอนเงิน ถอนเงินไป 700 12,300 300 ปั๊บ หักอีก 400 หักออกไป 300 เหลือ 12,000 ถ้วน ผมถอนนะเนาะ ถอน 300 เหลือ 12,000 ถ้วน ถอนอีก 400ถอน 700 ไง ตัด 300 ออกก่อนเหลือ 400 400 ตัดออกไปเหลือ ตอนนี้เหลือเงินค้าง 11,000 กับ 600 บาท โอเคนะครับ ก็ถ้ายังมีงานให้กดอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็รหัสของผมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ ถ้าใครสมัครต่อเราก็เอารหัสให้เขา เขาก็สมัครต่อเราได้ เขาจะสมัครต่อเราได้นะครับ ยังไงก็ถ้ายังมีงานให้กดแบบเนี้ย แล้วก็ยอดเงินมันขึ้นเนี่ย อย่างน้อยมันก็ยังมีความสุขนะครับ ก็ยังรู้สึกว่ามันคุ้มกับเงินที่มันเสียไปกับค่าระบบอะยังไงก็ขออย่าให้มันปิดเว็บแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ